สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับไอเช่นเคยนะคะ กับช่อง TOYOTA ไลฟ์สไตล์ สไตล์เราสไตล์คุณค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอจะพาทุกคนนะคะมาชมชุดแต่ง Fortezza ZX นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะที่ไอแต่งไปนะคะ จะเป็นรุ่น Z Edition 4 ประตู เกรดรุ่นมิดนะคะ ราคาอยู่ที่ 810,000 บาทนะคะ ของรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปชมสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งสวยๆกันเลยค่ะสำหรับตัวชุดแต่งนี้นะคะ จะมีในเรื่องของตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุด ซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และตัวนี้นะคะในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ จะเปลี่ยนนะคะเป็น ตัวกระจังหน้าแบบใหม่เลยนะคะ ด้านท้ายจะมีในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะคะ เข้ามาให้ด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าสวยงามนะคะ แล้วก็ลงตัวนะคะกับชุดแต่งนี้มากๆเลย ในเรื่องของตัวภายในนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเกรดรุ่นมิดนะคะ Z Edition ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ทีนี้ไอซ์ได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ รอบคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมเอ่ย และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ REVO Z Edition 4 ประตูนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางไอได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะคะ แถมชุดแต่งนะคะ และในเรื่องของอุปกรณ์ของแถมทั่วไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอซ์ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ